ตอนทำบุญแอบมีเสี้ยววินาทีที่หวังผลจะได้บุญไหมคะ
เอาทีละข้อ
เดี๋ยวค่ะ
คือเอาที่ละข้อจริงๆเหรอ
อ่ะเดี๋ยวค่ะ
ก็หลักในทางพุทธศาสนาเนี่ยคือมันมีคำคำหนึ่งบอกว่าปุญญัญเจปุริโสกยิลากยิลาเถนังปุณปุนังตัมหิฉันทังกยิลาทะ
สุดยอด
หากว่าบุคคลพึงทำซึ่งบุญแล้วไซบุญนั้นมันก็ต้องส่งผล คือด้วยความที่ถ้าคิดแบบโลกโลก ทุกคนหวังที่อยากจะได้บุญถ้าคิดแบบโลกโลกนะแต่ถ้าคิดแบบว่าในเชิงแบบว่า เราทำบุญก็เราสบายใจอยากจะทำเนี่ย จิตของเราก็จะบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้น ครับแค่นี้ครับ
อ้าว
งงเดี๋ยว จบง่ายมาก
<laughs> ยาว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 เออ
โอเคเออใช่เขาบอกไม่ให้ยาว
อย่ายาว
บอก
เออ
มาก
ให้สั้นๆอ่ะก็คือจริงๆคล้ายๆกับคำถามเมื่อกี้นี้เหมือนกันใช่ไหมว่าเราทำบุญเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มคิดเนาะหวังดีก็ตามหวังไม่ดีก็ตามเนี่ยมันก็จะเป็นการทำให้มันคับหรือมันแคบลงใช่ไหมซึ่งแต่ว่าเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะว่าเราก็เป็นคนธรรมดาใช่ป่ะเรายังมีหวังอะไรได้บ้างยังมีแบบแอบอยากได้บุญบ้างทำแล้วมันน่าจะดีบ้างอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องธรรมดา
อืม
แต่อย่าให้มัน เกินพอดีอ่ะ
ค่ะ
มันเป็นการเสียดายเสียดายเสียดายที่บุญที่อุตส่าห์ทำไว้ความสบายใจที่อุตส่าห์สร้างเอาไว้อย่างเงี้ย ดันไปแบบคิด ว่าอยากจะได้นู่นได้นี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็การทำบุญไม่ใช่การลงทุนโอเคป่ะ
อืม
เราลงทุนแบบว่าเดินเข้าไปในวัดแล้วหยอดบาทหนึ่งแล้วก็แบบว่าขอพรแบบรวยร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ย
เกินไป
มันไม่ค่อยลงทุน ถ้ามันหวังผลได้ขนาดนั้นนี่ก็ไม่ต้องเล่นหุ้นแล้วไม่ใช่
น่าจะรวยกันหมดแล้วทั่วบ้านทั่วเมือง
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรนะเพราะนี่บอกพี่มิ้งนะคะบอกแค่เสี้ยววินาทีเอง